ลีห์ วูดมั่นใจถ้าเป็นไปตามแผน ลาล่าจะไม่รอดถึงยกที่ 6 โดยลีห์ วูดมีแรงกระตุ้นในการชกเพิ่มเติม หลังถูกมองว่าเป็นรองในการป้องกันแชมป์โลกกับมัวริซิโอ ลาล่า แม้ว่าการชกจะเกิดขึ้นที่นอตติงแฮมบ้านเกิดของเขา เมื่อ 2 ปีก่อน มัวริซิโอ ลาล่า ได้มาชกที่สหราชอาณาจักร และชนะน็อก ในขณะที่ลีห์ วูดเองไฟล่าสุด เขาก็ถูกให้เป็นมวยรองเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุด เขาก็ชนะน็อกไมเคิลคอนแลนด์ไปได้ และคว้าแชมป์ WBA รุ่นเฟเธอร์เวทมาครองได้สำเร็จ และในเช้ามืดของวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ เขาจะขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกกับมัวริซิโอ ลาล่า โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมเตรียมตัวสำหรับการเป็นมวยรอง และรักที่จะได้พิสูจน์ว่าคนอื่นคิดผิด ผู้คนต่างก็ทวิตหาผม และบอกว่ามันเป็นการประกบคู่ที่ไม่เหมาะสมและผมจะแพ้ ถ้าไปดูที่ทวิตเตอร์ของผม ผมตอบกับพวกเขา เพราะมันเป็นการเพิ่มเชื้อไฟ ลีห์ วูดกล่าว สำหรับลีห์ วูดนั้น ไม่เคยออกไปชกนอกสหราชอาณาจักร และเคยแพ้ไปแล้ว2ไฟต์กับนักชกอย่างเควินแมคคอนเนลและเจมส์ดิกแคนในการชก2ไฟต์ที่เขาชกโดยมีแชมป์โลกเป็นเดิมพัน ก็เป็นการชนะแคนซูและไมเคิลคอนแลนด์ซึ่งต้องยอมรับว่าไม่ใช่นักชกระดับท็อปของรุ่น ในขณะที่ทางมัวริซิโอ ลาล่า แม้ว่าส่วนใหญ่จะชกที่เม็กซิโก และเขาก็เคยแพ้มาแล้ว2ไฟต์ให้กับนักชกที่ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แต่เขาเองเคยบุกมาเอาชนะที่สหราชอาณาจักรทำให้ถูกมองว่ามีภาษีมากกว่าลีห์ วูดนั่นเอง